Garena Free Fire ครับ อันนี้อยู่รหัสใหม่ครับ นี่รหัสใหม่แท้ๆนี่โซฟีสไตล์ก็เล่นได้แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น ทั่วไปเอ้ยมาเล่น ซี พี ซี กันนะครับ จอ ซี พี ซี อย่างนี้ นะเกาะสวรรค์ เห็นไหมถ้าไม่เชื่อก็เออ เดี๋ยวต้องซุ้มต้องเข้ามาในก่อน โอ้ ไม่มีเพื่อนเล่นสักคนแล้วใครอยาก เล่นด้วยผมเดี๋ยวชื่อ พี เอส แล้วก็ขีดเส้นด้าน ที่เส้นนี้ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ พี เอส ขีดตรงนั้นแล้วก็กาซิมนะสองสองขีดนะ เดี๋ยวจะไปเพิ่มนะ ไม่มีเพื่อนสักคนนึงเลย เราจะเข้ามาจบไม่เอาเพื่อนนะครับเอาให้เพื่อน ให้คนอื่นมาขอเป็นเพื่อนก็พอนะครับค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกัน คุณ อ่าแล้วผมมีคำถามให้ทายนะ ทุกคน เคย เคย สอบได้ที่หนึ่งเนี่ย ไหมครับ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วทุกคนเลี้ยงสัตว์อะไรครับคอมเมนต์ได้ด้วยครับมีคนถามผมแล้วครับผมถามกลับครับ นะค่ะโอ้ยใครมาเล่นชิดกันวะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ รอแป๊บ ผมนะ แชทก่อนนะ ผมเล่นแชท ก่อนนะ เล่นเกม Free Fire ปะครับอืม Free Fire สิบสี่เอาเอา ไอที่ เอาผมเขียนผิดว่ะเอาไม่เป็นไร โอ้เน็ตก็ช้า เล่นก็เก่า เอา โดนตายแล้ว เอา เพื่อนก็ดาว แล้วบักด้วยอีก ให้เขายิงก่อนไปตายเลย ให้เขาเล่นไปก่อนให้เขายิงไปก่อนเลย เน็ตมันบักจริงไหมพี่พี่คนนี้ก็จะดูแล้วเดี๋ยวโอ้ ไม่ นะ โอ้เดิม ผมเป็นคนกากระดัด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  ดัดอะค่ะทุกคนว่าไม่ใช่ละจริงใช่ไหมเดี๋ยวทำได้ดูอันนี้นี่ อัน แมวก็ไม่มีอ๋อ พออย่างนี้เฮียนี่ก่อนอ๋อเดี๋ยวเขายิงใช่ไหมเราก็จะยิงกลับด้านนี้ เราจะจะเพื่อนหน่อย ไปหลังได้ไหม อ๋อ แล้วก็เขายิงกัน เขายิงเพื่อนเขาอ่ะเราจะยิงกลับไปนะ เฮ้ยเพื่อนเล่นว่ะ ว่าเพื่อนไม่เล่นโอ้ยังเทพ โอเค ซีทีต่อครับ ผมไกลมากเลย นะ พอเพื่อนนะ เก็บเพื่อนอยู่เอง อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ไม่เจอวะมันอยู่ไหนวะ เอาอยู่บนด้านบนนะ นี่ นี่ชนะ หลอกผมคนเดียวอะตายโอ้โห เดี๋ยวผมเอาใหม่ไปเลยฮะ วันนี้ผมจะยิงคนให้ได้ที่หนึ่งมั่งนะไม่อยากตาย นี่ผม อายุโอเค กาซิมนะอายุ พี เอส กาซิม ใครอยากขอเป็นเพื่อนมาเป็นนะผมเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะเดี๋ยวเราจะไป เงียบเงียบเงียบอ่ะเราจะไม่บุกนะ เออเราจะมา อ้อมเราจะอ้อมไปเอ้ยเอ้ยเดินอะไรวะ เดินหมอเอาวะ เดินหมอครับจังหวะนี้ เมื่อกี้ นี่นะนี้ ตึ๊บตึ๊บโอเค เข้าไปในนี้ปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ แป๊บแป๊บปึ๊บ อีปั๊บปุ๊บ ไม่เนียนครับพี่ ไม่เนียนครับพี่ไม่เนียนครับพี่ โอ้ยมันยิงผมทีเดียวอ่ะ โอ้โห ไม่เนียนครับพี่ไม่เนียนครับพี่ ไม่เนียนครับพี่ โอ้เกือบตาย แม่งมันเกือบตายเลยว่ะ วิ่งมาด้านนี้ปุ๊บปุ๊บ เจอเจอเจอ เพื่อนลัดคิวก่อน กูได้ปั๊มยาก็พอแล้ว โอ เคมันเจ็บแล้วเพื่อนมันแตกแล้วเหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง อย่างนี้เพื่อน ผมเจอมันผมเจอมัน อยู่นี่ นี่ บอกแล้วผมยิงได้กี่คนนะเอาศูนย์เอาหลอก เพื่อนรักคิวเฉย เพื่อน เปรตจัด ลัดคิวอ่ะ โอ้ เพื่อนอะไรวะ ลัดคิว อืม อืม อืมไม่กัดไม่ไปกัดตรงอื่นโอ้ไป ตอนนี้ผมเล่นประมาณหกทุ่มเอ้ยหกครึ่ง โอ้ย อะไรวะกูรำคาญยุงกัด ผมไม่อยากบอกทุกคนว่าผมโดนยุงกัดเยอะนะผมก็เลยมาเปิดเผย ยุงก็ไม่ค่อยเชื่องเลยนะโอ้ มันมาไป อืมบอกแล้วไอ้โง่ มึงจะบุกก็บุกไปเลย กูก็ไปด้วยถ้าเพื่อนไปกันเออ อย่าคนเดียว ปึ๊บ ปุ๊บ โอเคไปเพื่อน ดีว่ะมันมันมัน โอเค เอามา แตกแล้วแตกแล้ว โอเค นี่ ได้ยิงคนสักทีโอเคไหม ชอบยิงคน โอ้เปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมไม่ซื้ออะไร อืมโอเคผม สอง สามโอเคก็ตอนนี้เปิดเกาะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราใหญ่ช่างมัน ตาสุดท้ายแล้วซื้อเห็ดไปเลย โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้อะไรมึงจะใช้ก่อนทำไมวะ โอ้โหจะ ความสามารถที่อะไรวะ มึงโชว์กันก่อนเลย อืมรำคาญยุงอ่ะทุกคนเห็นยุงไหม อ่ะ อู้อะไรต่อ ลาไปก่อนนะครับผมจะกลับมาให้ดูนะ อืม อืม บายบาย เวลา ไปเจอกันที่หน้าบายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้ว่าคลิปใหม่ๆจากพวกเราไปแล้ว วู้ อืมอืมอืมไปนะ